เจนิส เจณิสตา แอดมิดโรงพยาบาลด่วนหลังร่างกายขาดแร่ธาตุเกือบขั้นวิกฤตทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับแห่ให้กำลังใจอย่างคับคั่งค่ะ เมื่อนักแสดงสาวเจนิส เจณิสตา ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าเจ้าตัวป่วยหนักต้องแอดมิดโรงพยาบาลเป็นการด่วน โดยตรวจพบว่าร่างกายขาดแร่ธาตุเกือบขั้นวิกฤตหลังจากฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีไปหมาดๆ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยเธอได้โพสต์ภาพขณะเธออยู่บนเตียงนอนคนไข้พร้อมลงข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเกิดมาฉันไม่เคยกินวิตามินบำรุงร่างกายเลย เพิ่งรู้ว่ามันสำคัญมาก มันถึงเวลาแล้วจริงๆ เพิ่งเคยอายุ ยี่สิบแปด เนอะหมอบอกว่าขาดแร่ธาตุในร่างกายเกือบขั้นวิกฤตและติดเชื้อไวรัสใดไม่ทราบได้ มีอาการแขนขาชา หนาวสั่น อาเจียน ประสาทสัมผัสไม่ดี ความรู้สึกช้า เหนื่อยเพลีย แล้วไอ เราเป็นนักแสดงมันต้องใช้ความรู้สึก ทำไงทีนี้งานก็พัง ร่างก็พัง ต้องหอบร่างไร้วิญญาณไร้ความรู้สึกมาตรวจหาสาเหตุ หมอบอกว่าเกิดจากการพักผ่อนน้อย กินน้ำมากเกินไป กินน้ำเยอะจริงๆ ทำให้แร่ธาตุเจือจาง คิดมาตลอดว่ากินน้ำเยอะแล้วดี ต้องคิดใหม่ ให้กินน้ำวิตามิน กินเบอร์ร็อกค่าแทน ถ้าจะกินน้ำเยอะขนาดนั้นตามนั้นค่ะ ตรวจเลือดวันละสองรอบ ดูแร่ธาตุในเลือดว่าปกติดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญ อะไรมากเกินไปก็ไม่ดี ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ จะรีบฟื้นคืนชีพกลับมาทวงความสดใสเหมือนเดิม กราบประทานโทษทางกอง เป็นอย่างสูงที่หนูสร้างความเดือดร้อน หนูจะรีบหายรีบกลับไปทำงานที่หนูรัก ให้อย่างเต็มที่ และจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ